โอ้ย Apple เพิ่งปล่อย Update iOS 26.2 Public Beta 1 ที่มีฟีเจอร์ใหม่เจ๋งๆ เต็มเปี่ยมเชิญชวนให้แฟนๆ เทคโนโลยีมาลองสัมผัสอนาคตของสมาร์ทโฟนกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกำลังตื่นเต้นกับการทดสอบความเสถียรของระบบ แต่ก็อาจมีข้อสงสัยว่าจะเสี่ยงกับ beta version หรือไม่ งั้นเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า วันนี้ Apple ได้เปิดตัว Update iOS 26.2 Public Beta 1 ซึ่งเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับที่นักพัฒนาได้รับมาเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว คุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ https://www.iphone-droid.net/apple-release-ios-26-2-developer-beta-1/ นี่ไม่ใช่แค่การ Update เล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่หลายคนรอคอยมานาน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป เพราะบางฟีเจอร์อาจเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ iOS ของคุณไปโดยสิ้นเชิง แต่จะดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 26.2 Public Beta 1 รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเหล่านี้ ซึ่งผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ พร้อมตัวอย่างเพื่อให้มือใหม่หัดใช้งานได้ไม่ยาก การปรับปรุงคะแนนการนอนหลับ แอป Health จะมีการคำนวณคะแนนการนอนหลับที่แม่นยำขึ้น เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมสุขภาพการนอนของคุณได้ดีกว่าตัวอย่างเช่น ถ้าคุณนอนหลับไม่ลึกพอในบางคืน แอปจะให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมการนอน เช่นลดการใช้หน้าจอตอนดึก การปรับปรุงแอป Apple Podcast ปรับปรุงอินเทอร์เฟซและฟังก์ชัน เพื่อให้การฟังพอดแคสต์สนุกและง่ายดายขึ้นเช่นการค้นหา episode ได้เร็วขึ้น หรือการแนะนำพอดแคสต์ใหม่ๆ ที่ตรงกับความสนใจของคุณ ดีไซน์หน้าข่าวของ Apple News ที่ใหม่ การออกแบบที่สดใสและใช้งานง่ายมากขึ้น เพื่อให้คุณ Update ข่าวสารได้รวดเร็วกว่าเดิมตัวอย่างเช่นหน้าหลักจะแสดงข่าวเด็ดๆ ในลักษณะ dynamic ที่ปรับตามความสนใจเช่นกีฬาหรือเทคโนโลยี Live Translation บน AirPods ในสหภาพยุโรป ฟีเจอร์นี้ช่วยแปลภาษาแบบเรียลไทม์ผ่าน AirPods ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางหรือทำงานในยุโรปตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังคุยกับคนฝรั่งเศส AirPods จะแปลภาษาให้คุณได้ยินภาษาอังกฤษทันที แต่จำไว้ว่าฟีเจอร์นี้ยังจำกัดเฉพาะยุโรปเท่านั้น บางคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่เปิดให้ทั่วโลก การเลื่อนปรับความใส Liquid Glass บนหน้าจอล็อก คุณสามารถปรับความโปร่งใสของรูปภาพพื้นหลังบนหน้าล็อกได้อย่างละเอียด เพื่อให้ดูสวยงามตามสไตล์ส่วนตัวตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบภาพธรรมชาติคุณสามารถทำให้มันดูชัดขึ้น หรือเบลอลงเพื่อเน้นข้อความแจ้งเตือน การเตือนเพิ่มสัญญาณเตือนและตัวจับเวลา ปรับปรุงระบบเตือนภัยและการตั้งเวลาที่ฉลาดขึ้นเช่นการแจ้งเตือนที่ปรับตามบริบทเช่น ถ้าคุณกำลังขับรถจะมีเสียงเตือนที่ไม่รบกวนมากเกินไป ฟีเจอร์ทั้งหมดเหล่านี้จะอยู่ใน iOS 26.2 Beta 1 และ Apple คาดว่าจะปล่อยเวอร์ชันเต็มสำหรับผู้ใช้ทั่วไปในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือการทดสอบเบต้านี้สามารถเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ได้ลองฟีเจอร์ล่วงหน้า แต่ก็อาจมีบั๊กเล็กน้อยที่ทำให้ระบบไม่เสถียรนี่คือจุดที่เกิดความเห็นต่าง บางคนบอกว่าเสี่ยงไม่คุ้มค่า เพราะอาจทำให้โฟนแฮงแต่คนอื่นๆ เชื่อว่ามันช่วยให้พวกเขาเป็นคนแรกที่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ คุณคิดอย่างไร ลองพูดคุยกันในคอมเมนต์สิ คุณเห็นด้วยกับการลอง beta version หรือไม่ หรือคิดว่า Apple ควรปล่อยฟีเจอร์อย่าง Live Translation ให้ทุกประเทศเลยเหรอ ที่มา 925 Mac